พรรคของท่านจะสร้าง Thailand Star เหมือนคุณลิซ่า คุณบัวขาว ให้เป็นทูตทางวัฒนธรรมของประเทศได้ยังไงบ้างครับ
ครับ บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและสามารถที่จะโปรโมทประเทศไทยเราได้อย่างดีครับในโลกนี้เนี่ยศิลปินเอเชียนะครับที่สามารถที่จะเรียกยอดวิวได้สูงสุดเนี่ยน่าจะเป็นศิลปินกังนัมสไตล์ของเกาหลีนะครับเท่าที่เห็นคือ 4,600 ล้านวิวนะครับล้านนะครับ 4,600 ล้านวิวลิซ่าของเราเนี่ยทำมิลิซ่ากับมิลลิอย่างเงี้ยครับได้ประมาณสัก10 กว่าล้านวิวใน YouTube หนึ่งเราต้องเชิญบุคคลเหล่านี้ครับมาเป็นทูตทางวัฒนธรรมของไทย ทุกคนเนี่ยมีความภูมิใจในความเป็นไทยอยู่แล้วครับแต่รัฐบาลเนี่ยไม่เคยได้ประสานอย่างที่ผมบอกครับในส่วนของศิลปินที่เราไปทำมาแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเนี่ยเขาทำด้วยตัวเขาเอง เราไม่เคยมีอะไรที่จะไปเลยนะครับและมีหนำซ้ำที่ผ่านมาศิลปินมิลลิครับซึ่งไปกินข้าวเหนียวมะม่วงมูลค่าของการกินข้าวเหนียวมะม่วงทำให้คนรู้จักคนไทยนะต่างชาติรู้จักคนไทยและข้าวเหนียวมะม่วงขาดตลาดไปเลยนะครับยอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเนี่ยปรากฏว่าเขามาพูดเรื่องการเมืองไปแตะลุงฮะพอไปแตะลุงปั๊บโดนคดี ผมจะส่งคนไปช่วยเขาส่งทนายไปช่วยนะฮะยังมีข่าวที่ลงอยู่ คือจะบอกว่านอกจากที่เราไม่เห็นคุณค่าของเขาแล้วเนี่ยเรายังไปปิดปากเขาด้วยในกรณีที่เขามากระทบกระเทือนต่อตัวผู้นำประเทศของเรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยน mindset สมัย ตัวรัฐบาลตัวพรรคการเมืองที่เข้ามาต้องเปลี่ยน mindset สมัย เชิญเขาเหล่านี้มาเป็นทูตวัฒนธรรมครับแล้วก็คุยกับต้นสังกัดเขาเลยว่าเขาคือคนไทยคือ asset หนึ่งของประเทศไทย ถ้าเกิดเขาสังกัดต่างชาตินะครับถ้าสังกัดเมืองไทยได้แน่ๆครับเรามี incentive ให้เขาเราสามารถที่จะสนับสนุนได้เราบอกคุณช่วยนำไปโปรโมทให้หน่อยค่าข้าวเหนียวมะม่วงเขาหยิบมาเขาไม่ได้สักบาท แต่ผมเชื่อว่ามูลค่าของมันเนี่ยมากกว่างบประมาณที่รัฐบาลไปใช้ในส่วนของ 5F อะไรของเขานะครับ คือ 10 นโยบายออกมาเป็น100อีเวนต์ใช้เงินเป็นพันล้านไม่ได้ประโยชน์ครับ ไปสนับสนุนเหล่านี้ให้เขาช่วยพูดแทนคนไทย พูดไปในขณะที่ต่างชาติเขาอยากจะฟังคนเหล่านี้ ประเทศเราจะสามารถที่จะสนับสนุน SOFT POWER ไปได้ไกลกว่านี้เยอะครับ
เราคิดว่าลิซ่าหรือบัวขาวเนี่ยพอเกิดมาแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์เหรอไม่ใช่ มันต้องผ่านการ train แล้วลิซ่าเนี่ยมีความยากลำบากมากในการไปแข่งขันไปนู่นไปนี่คือได้มาโดยไม่เป็นพรแสวงทั้งนั้นเท่าที่มีอยู่นะครับบัวขาวก็เหมือนบัวขาวนี่มีการแบบพยายามเป็นอย่างมากในการที่จะได้เป็นซูเปอร์สตาร์ตรงนี้จาพนมอีกคนหนึ่งจาพนมนี่ไปเล่นหนังในต่างประเทศนะครับ 2-3 อย่างเนี่ยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คนไทยมีอยู่ก็คือว่าขาดไอ้ลักษณะของการขาดเรื่องการส่งเสริมตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาได้มีตรงนี้ขึ้นไปถ้าเราส่งเสริมเข้าไปนะครับเขาเป็นได้แต่ว่าเราต้องอย่างที่ผมเรียนแล้วไม่ใช่ได้มาโดยโชคไม่ใช่เกิดแล้วมาเป็นมันเป็นพรแสวงเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจะต้องส่งเสริมเขาให้เขาได้มีตรงนี้เราสร้างได้แน่ๆแต่ว่าผ่านการส่งเสริมจากรัฐ ไม่ใช่เขาเนี่ยทั้งสองคนก็ไปพยายามกันอยู่เองทั้งนั้นนะครับ